เอาไหม
ใบตองช่วยสรุปให้พวกเราหน่อยสิ
เพิ่งอ่านไปรอบเดียวเองอะ ยังไม่แม่นเลย
ใช่ใช่
แป๊บแป๊บนะ
ใบตองติวให้หน่อยสิเมื่อวานเพิ่งอ่านไปแค่2รอบเองฉันเผลอหลับไปตั้งแต่2 ทุ่มแต่ก็ดีนะแกสมองโล่งเป็นบ้าเลยแล้วใบตองล่ะอ่านไปกี่รอบแล้วเนี่ย แล้วนอนกี่โมง
โอ้เบียร์ขี้อวดอะอ่านไปตั้ง2 รอบแล้วทำได้อยู่แล้วแหละเรายังอ่านไม่จบเลยทำไม่ได้แน่ๆเลยอะ
ทำไม่ได้แน่ๆแต่คะแนนก็ติดรองท็อปตลอดเลยนะ
ไม่เห็นต้องกังวลอะไรเลย สอบแค่นี้เนี่ยฉันจดโพยมา
ไม่ได้นะพัดถ้าครูต้าจับได้แล้วก็หวังแกตายแน่ๆมานี่เดี๋ยวเขาติวให้เอาไปทิ้งเลยนะโพยอะไรนั่นน่ะรู้ไหมเป็นการทุจริตนะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการโกงมันไม่ดีหรอกเชื่อเราเถอะ
เออก็ได้ เราอุตส่าห์จดมาทั้งคืน เสียดายก็เสียดาย แต่ไม่เป็นไร โตไปเราไม่อยากเป็นคนโกง
นี่ใบตอง ลองตั้งคำถามสัก10คำถามสิ จะได้ทบทวนพร้อมๆกัน
แกเราว่าเราปวดหัวเดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
ใบตอง มาพบครูที่ห้องปกครองเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ หนูจดโพยข้อสอบเข้าไปจริงๆค่ะ หนูอ่านหนังสือไม่ทัน หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ผมยังยืนยันความคิดของผมนะครับ เด็กนักเรียนทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ ไปตามกฎระเบียบ ทุจริตวิชาไหน ก็ต้องปรับตกวิชานั้น และพักการเรียน1 เทอม
ในฐานะที่ดิฉันเป็นครูประจำชั้นของใบตองนะคะ ดิฉันคิดว่าแกคงสับสน เพราะว่าแกเป็นเด็กที่เรียนดีและก็ตั้งใจเรียนมาตลอด จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ดิฉันคิดว่าแกคงจะได้รับบทเรียน อันรุนแรงมากแล้วล่ะค่ะ เรื่องแค่นี้นะคะ พวกเราเป็นครูเราควรจะให้โอกาสเด็กนะคะ
มันไม่ได้หรอกครับคุณครูอัญชัน เด็กเขาทุจริต ก็ต้องถูกลงโทษไปตามกฎ คุณครูจะมาปกป้องเด็กของคุณอย่างเนี้ย คุณไม่ละอายใจบ้างหรือไงครับ คุณครูจะปล่อยให้คุณครูเขาคอรหา ว่าคุณครูเป็นคุณครูลำเอียง ไม่มีความยุติธรรมอย่างนั้นเลยครับ
ดิฉันไม่ได้หมายความว่าให้ปล่อยเด็กไปนะคะ ดิฉันแค่ขอโอกาส เพราะเด็กคนนี้ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมที่ดี เป็นเด็กเรียนดีแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆ
เหรอ ก็เลยปล่อยลอยนวล เพื่อให้เด็กคนอื่นเอาเป็นแบบอย่าง อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่นะคะ โอกาสที่ดิฉันหมายถึงเนี่ย คือต้องการให้ทำทันบนและเขาคาดโทษไว้ ถ้าเด็กยอมรับผิดเราก็จะลดโทษให้
ใช่ครับ ผมก็คิดว่าไม่สมควรที่จะพักการเรียนนักเรียนนะครับ เพราะเด็กจะเป็นการเสียโอกาสครับ
จากที่ประชุมของคณะครูนะคะคุณแม่ ได้มีข้อสรุปบทลงโทษความผิด ของใบตองในครั้งนี้ โดยทางโรงเรียนจะให้ใบตอง ทำทันบนไว้ก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโทษของใบตองจะต้อง ถูกพักการเรียน แล้วก็ถูกปรับตกวิชาภาษาอังกฤษ แต่เนื่องจากใบตองเนี่ยเป็นเด็กที่มีความประพฤติดีมาโดยตลอด ไม่เคยกระทำความผิดใดๆ ทางโรงเรียนจึงพิจารณาว่าจะให้โอกาสนักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณท่านผอ.มากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสลูกของดิฉันค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรจ้า คราวหน้าเอาใหม่เนาะลูกเนาะ เย็นนี้กินอะไรดี เดี๋ยวแม่ทำอาหารให้ทาน ไงลูก ไม่เป็นไรนะ แม่รู้ว่าหนูทำดีที่สุดแล้วเนาะ หิวอะไรไหมคะลูก เดี๋ยวแม่หาอะไรให้ทานนะค่ะขอบคุณค่ะจริงเหรอลูก แม่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเองนะ ตองลูก เห็นไหมลูกสาวแม่ทำได้เก่งที่สุดเลยค่ะ ปลื้มใหญ่เลยนะแม่ดีใจดีใจมากๆเลยค่ะลูก
วันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคืออะไร